เดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับ เปิดตำนาน Theflash Offlane หมาบัตเตอร์ไฟ เรียบร้อยครับ โอ้โห เจอ Theflash Offlane ไปไวโอเลตว่ายังไง ulti ได้แน่นอนนะ อย่างนี้ ชิว โอ้บอกเลยเอาจัด Theflash Offlane อ้าวบัตเตอร์ไฟคนดีคนเดิม โอ้โห skin นายสวยว่าขอทัดหน่อยดิเออ มาแล้วครับ พุ่งตรงไปหาน้องไวโอเลต สวัสดีจ้า ไม่รอดแล้วฝันดีครับ โคตรโกง Theflash Offlane อ้าวอ้าวอลิสเดินมาอย่างนี้แถมดิ เรียบร้อย ว่าที่ Theflash เม็ดส้ม บอกเลย
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
เอาครับผมก็งับดีดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกครั้งนะครับชีดับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Theflash Offlane กันนั่นเองในโหมด Cov เนาะอ่าเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมาเล่น ซี โอ วง Cov กันบ้างเก็บแต้ม The ฟง The Flash หวังว่าผมจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะติดเม็ดในซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมอีกประมาณ พันสี่ร้อย มั้งครับถึงจะติดเม็ดแดงนะของ The Flash อ่า คาดว่าจะพยายามแล้วกันให้ตัวเองได้เป็น The Flash ประเทศ <laughs> ผมเล่นเซลฟิชเลยใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วแบบก่อน buff พอเซลฟิช buff เสร็จปุ๊บกลายเป็นตัว beta อ่า แล้วผมติดเม็ดส้ม อ่า อันนี้อาจจะเป็น Theflash ซีซั่นหน้าติด beta หรือเปล่า <laughs> อันนี้เราชนฟอเรนนะ ก็ถือว่า Theflash เนี่ยเป็นตัวที่ชนฟอเรนสำหรับผมนะค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ Theflash ผมมองว่า jungle กับ offlane เล่นได้นะครับ เล่นดีกว่า เล่นดีกว่าเลนกลาง เลนกลางเล่นยากสุดแล้วนะในบรรดา ที่ผมเล่นมา เพราะว่ามันเจอ mage ability ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวตรงกลางไม่ว่าจะเป็นลิเลียนาเจอมวยอะไรเงี้ย Theflash ชนลำบากนะครับ นะครับผม ยิ่งเจอมวย Theflash ยิ่งไม่ชอบเลย โอเค เราชนฟอเรนก็อาจจะชิวๆหน่อยๆนะครับ อ่า ไอเทมรวมพลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับผมมีคนถามผมตั้งแต่คลิปใน short ละกระแสตอบรับดีมากๆ ขอขอบคุณทุกยอดวิวและทุกกำลังใจนั่นเองนะครับผม คอมเมนต์ติเตียนกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆนะกับตัวละครปั่นๆนั่นเอง ก็ไม่ต้องซีเรียสนะหลายๆคนบอกว่าพี่รู้ไหมว่าตัวละครมันโง่มันคอก แล้วพี่จะพูดจาอวยมันทำไมก็แค่คอนเทนต์นะ <laughs> อย่าไปซีเรียสนะครับผม อ่า เอาเป็นว่าเรามาดูการเดินเกม Theflash ผมดีกว่า เฮ้ยลวงบัตเตอร์ไฟได้ปะเนี่ย ผมพุ่งติดว่ะ แล้วผมพลาด โอ้โห ช็อตนี้ผมรีบกดไซโคนไปนะครับ เพื่อหวังว่าแบบเออ เอ้ยได้นะเนี่ยบัตเออช็อตเมื่อกี้ผมรีบกดไซโคนไป ถึงพ่อปู่ปะเนี่ย ถึงนะเนี่ย ถ้าเขาไม่ flick ตายเลย โอ้โห มี flick ด้วย แห้งจัด ป้าขออนุญาตทัดไวโอ อย่างนี้ ไวโอว่าไงการันตีตายแน่นอนครับรัวหมัด หายครับ เด้อ The Flash แล้วก็ผู้ติดตามขึ้นเยอะมากนะจากคลิป The Flash นะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ เฮ้ยบัตเตอร์ไฟ skin นายสวยว่าขอทัดหน่อยดิ มัฟเขาให้ เออ ตึงจัดตึงจัดนะ เออ เดี๋ยว ไวโอว่าไงวะเอ้ยตายเนี่ย อ่าเรียบร้อยน้องไวโออย่าอย่ายืนแหลมพี่ขอร้องอ้าวไอ้นี่เดินมาอย่างงี้เอาของแถมของแถม หมับเข้าให้ไซโคนเรียบร้อยหายนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมต้องเล่น The Flash เลนกลางแล้วนะ <laughs> โอเค จิว บอกเลยว่า Cov ตอนนี้น่าจะตึงนะผมคาดว่า เอาเอาบัตบัตเตอร์ไฟมาอย่างนี้หมับเข้าให้อยากตายอะสิ ส่วน Challenger Skill ผมก็แนะนำเอา เอ คิว มาเนาะ โอเคเอ้ยเราเข้าไปทัดพ่อปู่ได้ไหมเนี่ยอ้าวขออนุญาตทัดทัดทายหน่อยฟิกกง flicker อีกแล้วอ่า warp กลับได้ไม่เป็นไร แล้วก็เอ่อสำหรับ rune นะผมมองว่าควรจะเอาดูดเลือดมานะแต่ถ้าเกิดจะเน้นแบบเป็นเอ้ย ยังไงเออเข้าหัวไปกระสุนราชทาน ก็ควรจะเป็นแบบสำหรับผมนะ ควรจะเอา rune ดูดเลือดมาถ้าไม่เอา rune ดูดเลือดมาก็ใช้ rune เป็นเวทได้แต่ว่า item สำคัญที่ผมลองเล่นแล้วสำหรับผมผมรู้สึกว่าต้องมี Rhea Blessing ว่ะถ้าไม่มี Rhea Blessing ผมเล่นไม่ได้จริง ถ้ามี Rhea Blessing The Flash ดูดเลือดเร็วมากนะถ้าสองมันอะ ถ้าไม่มีคือผมรู้สึกว่ามันแรงแต่มันเล่นลำบาก อ้าวอย่างนี้ตายไหมเนี่ย จริงๆผมควรจะรัวหมัดแล้วกด เอ็ก คิว เออเขาจะตายแต่ผมรีบกดไซโคนไงไบโอมันเกิดผมกลัวไบโอยิงผมตาย โอเคฟาเรนหายครับเกมนี้มีอันเนียเล่นชิลอยู่ เวลา The Flash เล่น offlane พยายามทำให้ตังให้มันแบบมันเคลียร์ creep ไวอ่ะใช้ท่าหนึ่งเข้าไปแล้วไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแบบเดดมันแอบเป็นเหมือนมูลาดเหมือนกันนะใช่แต่ว่าข้อเสียของมันคือพยายามอย่าโดนขัดท่าหนึ่งนะครับไม่งั้นเราโดนขัด super speed เนี่ยเรากลับบ้านยากจัดเลยนะ เดี๋ยวผมกดอันนี้ผมกดไซโคน เพื่อที่จะแบบให้ศัตรูออกไปนะ เราจะได้แบบเป็นการขึ้นป้อมให้เพื่อนแต่ผมรู้สึกว่าเพื่อนเอาป้อมช้าแปลกๆว่ะอ้าวไอ้บัสนี่พลาดแล้วเนี่ย เออหายจบเกมได้ปะ ฝืนไม่น่าได้ว่ะผมว่า แต่ แต่อาจจะพอไล่ได้ปะ เฮ้ยอย่างนี้มีตัวตายปะเนี่ย โอ้โหผมพลาดโอ้ มันติดตรงที่ว่าแบบจริงๆ passive มันควรจะตามตัวฮีโร่ไปตรงนู้นมันดันตามย้อนหลังโอ้โหแล้วผมไม่ได้สับของทิ้งไว้แตกแน่เลยเรียบร้อย เฮ้ยฟาเรนปิดปิดฟาเรนครับคุณผู้ชมครับช็อตนี้เรามาปิดฟาเรนด้วยกันครับมีการเวทแล้วไงพี่ใส่เลย ultimate skill ไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้รัวหมัด เรียบร้อย เอ็กคิว หายบอกเลย โคตรแรง The Flash Off มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับตัวโกงที่โลกลืมจริง เดี๋ยวผมจะเล่น The Flash เลนกลางให้ดูแล้วกันนะครับคลิปหน้าแต่ผมรู้สึกว่ามัน ยากมากเลย <laughs> ใช่อ่า ผมอยากจะแบบเก็บเม็ดแต่ละตัวละครไปเรื่อยๆเรื่อยๆซีซั่นนี้เล่น The Flash ซีซั่นหน้าเล่น Lindis อะไรเงี้ยแล้วก็เล่น ไวโอ เล่นอะไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูว่าภายในหนึ่งเดือนเราได้เม็ดไหนนะเออคอนเทนต์นี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็หนึ่งเดือนในซีรีส์ก็รอกันนิดนึงนะผมไม่ค่อยมีเวลาติดงานประจำนะช่วงนี้ โอเคชอบคลิปนี้ก็อยากฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะใครที่รอเกมพวกแบบ PlayStation รออะไรพวกนี้ก็รอกันนิดนึงนะผมไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะครับ แต่พยายามจะอัพคลิปอยู่นะครับแล้วก็พยายามลงให้เรื่อยๆแหละ เอ้ยอย่างนี้ไวโออย่างนี้หายเนี่ยน้อง หมับเข้าให้โอ้โหโดนพี่รัวแบบหมัดแบบอารมณ์เหมือนมวยไทย อ่า Butterfly อย่างนี้ ได้ละไม่ได้ชิว เอ็กคิวต่อยมันนึงนี่ตู้มหาย แล้วก็ไอเทม The Flash Off ผมมองว่า Apocalypse สำคัญนะครับ ผมรู้สึกเลย Blessing อ่ะช่วยทำให้เล่นง่ายแต่ว่าในเกมในเกมนี้ผมจะเน้นเป็น damage ซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าแต่ถ้าเล่น The Flash กลางออกเลย Blessing ตลอดนะมันช่วยผมในการฮิวเลือดได้ดีนะแต่ว่า The Flash Off ก็ไม่เป็นไรนะ เอ้ยนายรวบรวมสองตัว ต้องหาแรกแล้ววะ ตายแน่เลยเออแลกประเด็นได้ รอกัน เปิด Dark เฮ้ย Dark ตัวที่สามแล้วเกมนี้ตึงเกินทุกคน มันจะเหมือนช็อตขยี้ขยี้หน่อยนะเพราะว่าเกมนี้ประมาณเกือบยี่สิบกว่านาทีเลยนะครับทุกคน <laughs> โอเคกลัวทุกคนจะเบื่อไม่ใช่หรอถ้าเราเอาคลิปเต็มๆมาพากกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพยายามจะพากหนึ่งคือเน้นความรู้ให้ได้มากที่สุดสำหรับตัว The Flash นะครับสองคือ พยายามที่จะให้เทคนิคต่างๆให้ได้มากที่สุดนะ ใช่แล้วก็บอกพวกเทคนิคพวกไอเทมอะไรเงี้ยเท่าที่แบบผมลองเล่นมาเอ้ยกดไซโคนเลยโอ้โหไวโอแม่งแบบ flicker เอาชัวร์เลยจริงๆไม่ต้อง flicker ก็ได้นะเพราะมันรวบไม่โดนอยู่แล้วผมว่า ก็ถือว่าให้เขา flicker ไปนะครับก็คือขู่เลยขู่ อืมส่วน The Flash flicker Cyclone ผมมองว่า มันมันทำมันทำได้ดีนะ flicker Cyclone ก็ดีแต่ว่าแบบ เอ็กคิว ปิดสกอร์ได้ดีกว่าตั้งแต่ เอ็ก คิว buff มาถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเป็น flicker ดีกว่านะครับแต่พอ เอ็ก คิว buff มาเอ้ยผมว่าผมตีป้อมได้ทีหนึ่งแตกเลยเนี่ยเออ creep เข้าพอดีต่อยทีครึ่งหลอด victory โอเคเรามาดูกันว่าบวกแต้มน่าจะบวกแต้ม ไม่ได้เยอะมากป่ะเพราะว่าผม แต้มแต้ม Cov ไม่ค่อยได้เล่นนะ เฮ้ยบวกได้อยู่เจ็ดเจ็ด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม